ขั้นตอนแรก เราจะทำการสุ่มแบบการทดลองออกมา เพื่อนำปัจจัยการทดลองมาปรับตั้งค่าที่ตัวเครื่อง ต่อไปจะเป็นการกำหนดจุดเริ่มต้นสำหรับการตัด โดยกดไปที่ F7 เพื่อเข้าฟังก์ชัน Manual Move จากนั้นกด F6 เพื่อเปิดเลเซอร์ ต่อไปให้เรากำหนดจุดตัด โดยใช้ปุ่มทิศทาง จากนั้นกด F4 เพื่อ Offset Laser จากนั้นกด ESC เพื่อกลับหน้าหลัก กด F1 เพื่อเข้าฟังก์ชัน Sharp Lift เลือกรูปแบบที่ 31 จากนั้นกด Enter แล้วใส่ขนาดของความยาวที่เราจะตัด กด F8 เพื่อเซฟ กด F3 เพื่อเข้าฟังก์ชัน Part Option จากนั้นกด F1 เลือก LB การตัดจากด้านซ้าย ดับเบิลคลิก F8 เพื่อเซฟ จากนั้นกด F4 เพื่อตั้งค่าโวลเตจ ดับเบิลคลิก F8 เพื่อเซฟ กด Shift พร้อมกับ N เพื่อตั้งค่า Curve จากนั้นกด Enter กด X เพื่อตั้งค่า Travel Speed กด Enter เพื่อยืนยัน จากนั้นกดปุ่มเพื่อเริ่มการทำงาน ต่อไปนะครับคือการวัดค่าความเรียบผิว ขั้นตอนแรกคือการตั้งการวางชิ้นงาน ต่อไปนำอุปกรณ์หัววัดมาใส่เข้ากับเครื่องวัด จากนั้นให้ตั้งแนวการวัดให้ตรงกับอุปกรณ์หัววัด
กดปุ่มลูกศรลงจนแตะชิ้นงาน
โดยนะครับให้ขีดแดงให้ตรงกับเลข0จากนั้นกดปุ่มแซมเพื่อทำการวัด ขั้นตอนสุดท้ายกดปุ่มเพนเพื่ออ่านค่าความเรียบผิวนะครับ